แชทสีดำนะผมกดตกลงไปครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยน Messenger เป็นสีดำหรือโหมดกลางคืนนะครับผมและ Facebook เป็นสีดำนะครับผม บางคนก็ได้แต่ Messenger นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทั้ง Facebook ทั้ง Messenger นะครับผม อันดับแรกผมให้คนกดติดตามกด Like นะผมถ้าคุณไม่กดคุณอาจจะ ไม่มีสิทธิ์ทำแบบผมได้นะครับผมกดติดตามกด Like ก่อนนะครับกดนะครับกดได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะผมอันดับแรกให้คุณ เข้าที่ Facebook นะครับผม ให้คุณกดตรงนี้ นะครับ พระจันทร์ เห็นไหมวะ อันนี้นะครับผม ปึ๊บ เสร็จมันจะเป็นแบบนี้เข้าที่เฟซตรงนี้ครับผมมันจะมีโหมดนี่เป็นสีดำนะครับผมแค่นี้แหละ นะครับผมทุกอย่างจะเป็นสีดำแล้วนะครับผม ประมาณสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยว ผมจะมาทำสอนทำเฟซนะครับผมเฟซตอนนี้ ปกติตอนนี้มันเป็น สีขาวธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวธรรมดาผมเข้าที่ผมจะให้ลิงก์ด้านล่างครับผม แล้วคุณต้องกดติดตามผมก่อนนะครับกดติดตามปุ๊บ มีสิทธิ์ทำได้ผมแน่นอนนะครับผม เข้ามาที่เฟซเข้ามาที่เดี๋ยวที่คุณให้โหลดผมให้ลิงก์โหลดไป คุณกดติดตั้งเลยครับผม รอสักครู่นะครับ คุณกดติดตั้งไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ใครอยากคลิปหน้าผมใครอยากให้ผมสอน ทำ Messenger เป็นรูปเป็นทีมก็มีทีมไลน์ก็มีผมมีรูปแมนยูลิเวอร์พูลแบบมีทุกอย่างผมแบบรูปสีดำสีขาวสีชมพูสีรุ้งมีทุกอย่างครับผมใครอยากให้ผมสอนก็กดติดตามมาเลยนะผม กดติดตามคลิปนี้ผมเลยนะครับกดแชร์ถ้าคุณได้ก็ผมขอนะผมกดแชร์ผมเลยนะครับถ้าคุณคลิปนี้คุณได้นะครับ อันดับแรกคุณต้องกดติดตามผมนะครับถ้าคุณไม่กดติดตามผมคุณอาจจะไม่ได้นะครับผม รอสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมตัดตอนที่เสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็กดเปิดแล้วผมกดติดตั้งเสร็จเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดเปิดแล้วเลยนะครับผม แค่สีดำนะผมกดตกลงไปนะครับผมเข้ารหัสเดี๋ยวผมขอปิดรหัสเข้ารหัสก่อนนะครับผม ขอปิดก่อนนะครับผมเข้ารหัสก่อนเด้อ นะ ได้แล้วนะครับผม Dark Facebook นะครับ นี่เป็นสีดำแล้วนะครับผมนี่ เปิดแสงให้ดู ลองมาอีกครั้ง เป็นสีดำแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับสีดำแล้วนะครับ สุดยอดไปเลย นี่นะผมในคลิปหน้า อ๋อเลิงคลิปหน้าผมจะมาสอนเปลี่ยนธีมนะผมอยากได้สีอะไรก็ ว่ามาเลยนะผมนะผมอยากได้ผมสีอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม นะ ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเข้าประมาณเดี๋ยวดูพวกนี้ดิสีดำปะ สีดำหมดเลยนะครับ นี่สีดำหมดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ Messenger กดเข้าที่ Messenger เลยนะครับผม ใครที่ <coughs> คลิปหน้าใครที่อยากหาเงินออนไลน์หรือหาเงินทาง Facebook นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับผมหาเงินทาง Facebook นะครับผม คลิปหน้าผมก็จะมาสอนนะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ คุณต้องมีแอปหนึ่งนะผมกดติดตามผมแล้วกดถ้าคุณได้ทำตามมาผมก็กดแชร์เลยนะครับผมทำตามผมกดแชร์ครับผม รับรองได้แน่นอนครับผมกดแชร์แบบผมนะครับได้แน่นอน 1,000,000% นะครับผม นะ กดแชร์นะครับผมได้แน่นอนนะครับผม กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ